เขาบอกให้ใส่สุดหนาสุดมือเขาใส่บางๆ
ข่อยสมันใส่สุดคือเจ้าของขัดแขเสือโครงดาวนี่
โอ้ย
มันมีเรื่อง
มันบ่มันคือซื่อๆเจ้ามันดำพอ
นี่ละเป็นที่มาของเสือดำ
แต่ไม่แพ้ที่มันลงน้ำเสียงมันต่างคนต่างคนต่างคนต่างกินต่างคนต่างนี่ต่างคนต่างไปต่างคนต่างเดินมามาสองกับจักรกันใจไม่มีใครยอมใครใครจะหนีใครนาคราชจะหนีได้หรือไม่ได้
เอาได้ได้ไปดูกันนะครับดูหน้าขนาดออกช้าออกกินจะแบบแผนที่มันก็จะไม่ออกกันสีตอนออกมาใครจะอยู่ใครจะไปใครจะบุกใครจะต่างคนต่างว่าไฟบุกคุณตำรวจคนละมาก็ให้เราบนเถิดเถิงเลยทีเดียวต่างคนต่างมีขอประกาศให้กุ๊กฟ้าในหนองเองที่จะจับใส่ใครจะพบมันนะครับท่านผู้ชม
เอาละครับเจ้าที่เราจับตาดูตีนาคราชจับเจ้าแม่เป็นเสียงจับกันเราจับโอ้โหเอาละครับจะเปลี่ยนต่างคนอยู่ที่หัวต่อหัวใจต่อต่างคนต่างกินต่างคนต่างแผนสีเดียวใจเย็นเราจะเป็นคู่ที่จะดีใส่กันนะครับท่านผู้ชม แล้วครับท่านผู้ชมจับตัวเองนะครับพญานาคราชอยู่ในลำน้ำเจ้าแม่แผงสีเมืองเจ้าของแชมป์เก่าอยู่ในลำน้ำสีเมืองไปกันมาเปลี่ยนตีกันมาไม่มีใครยอมใครต่างคนต่างกินต่างกินต่างใจตอนนี้ยังดูไม่ออกแต่บอกไม่ดีพญานาคราชเจ้าแม่แผงสีเมืองพญานาคราชเจ้าแม่แผงสีเมือง
สมออกยากออกใช่ตัวละเนาะ
เป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวกลางท้องถิ่นไม่เกินสี่สิบฝีพายคู่ที่สิบห้ารอบชิงชนะเลิศที่แรกระหว่างเรือพญานาคราชร่องน้ำแดงกับเรือเจ้าแม่แพงศรีเมืองพรยติพัฒน์ไอ้หนุ่มขึ้นตันร่องน้ำน้ำเงินคณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำแดงคือเรือพญานาคราชเป็นฝ่ายชนะค่ะ
ออกจุงพายจง
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ออกมาเหลือคู่จริงแล้วเราต้องใจจนจะทำมันตอนนี้เจ้าแม่แพงสีในลำนั้นพบกับอีโอ้โหพญานาคราชลำนั้นที่ก็เพียงตามคู่กินทุกทีใส่เข้ามาแบบหัวตรงหัวไทยไทยไทยต่างคนต่างมีต่างคนต่างก็ไปตรงนั้นตรงนั้นแพงสีกันตีแพงสีในลำเดียตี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 ใส่เข้ามาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาที่ทางน้ำระบบจะแม่แพงสีมันกับพญานาคราชใครจะอยู่ใครจะไปครับโอ้โหออกยากออกเย็นได้ยินเสียงพี่น้องปรบมือทีเดียวออกมาได้ออกมาได้นี่คือผลกำลังใจกับเรือทั้งสองลำไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่แพงสีเมืองกับพญานาคราชใครจะอยู่ใครจะไปปืนพี่น้องดูกันสุดสนุกกันนะต่างคนต่างพยายามต่างคนต่างไปต่างคนต่างคิดต่างคนต่างเปลี่ยนต่างคนต่างนี้นะครับท่านผู้ชม
จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนจะมีคนที่สามเลยตอนนี้กองหลังเริ่มตีแล้วผู้ว่าก็ยังอยู่ท่านนายกไข่บกก็ยังอยู่คุณทีสู้สีดูดีก็ไม่กองหัวไทยเราไปกองเชียร์เชียร์กันนะนักพลังกับเจ้าแม่แพงสีมาคนที่สู้สีของสองคนของเจ้าผู้ว่ารู้ว่าจะอยู่ไม่อยู่ก็สามารถหนีหรือไม่ได้เอาละครับทำให้ทำไม่ได้เลยเจ้าแม่แพงสีเมืองเจ้าของแชมป์วันนี้นาคราชจะว่ายังไงเจ้าแม่แพงสีเมืองก็ไม่ยอมนาคราชก็ไม่ยอมต่างคนต่างคิดต่างคิดกันนะนาคราชไม่ยอมเจ้าแม่แพงสีเมืองเอาแล้วครับ
สุดท้ายก็เข้าเส้นชัย สมถาเบิ้งโดนกันโดนแนวมวลนี่หลีพี่น้อง
ตัดสินเรือ ยาวกลางท้องถิ่นไม่เกินสี่สิบฝีพาย คู่ที่เอ็ดรอบชิงชนะเลิศเที่ยวเปลี่ยนร่องน้ำระหว่างเรือเจ้าแม่แพงศรีเมืองพรพิพัฒน์ไอ้หนุ่มครึ่งตันร่องน้ำแดง กับเรือพญานาคราชร่องน้ำน้ำเงิน คณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำน้ำเงินคือเรือพญานาคราชเป็นฝ่ายชนะ
ขอแสดงความยินดี
โอ้โห สุดยอด
กับทีมเรือหน้าขนาดได้แชมป์ประเภทเรือยาวท้องถิ่นไม่เกินสี่สิบไปเสียงปรบมือเป็นกำลังใจทั้งสองทีมครับ
พี่น้องที่เคารพครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องฟังเสียงจากท่านผู้ว่าความรู้สึกที่ได้ชม
ติดลำน้ำชีโอ้ อยู่ลำน้ำชีมาลงลำน้ำเปล่า อาหารท้าลำเปล่า โอ้โห เที่ยวหน้าลำเปล่าไม่ยอมละ